งานวิวาห์ที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุข กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้าย เจ้าสาวฝาแฝดสองคนปรากฏตัวในวันเดียวกัน แต่หนึ่งในนั้นอาจไม่ใช่คน ตำรวจหนุ่ม กับคำสาปจากอดีตที่เขาไม่อาจหลีกหนีได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในโบสถ์วันนั้น จะทำให้คุณขนลุกไปทั้งร่าง วิวาห์สะเทือนวงการ ตำรวจกับเจ้าสาวแฝดคู่ ความจริงเบื้องหลังคืออะไรกันแน่ สายลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่านโบสถ์เล็ก ฮ่าฮ่า เสียงระฆังแต่งงานดังกังวาน ผู้คนเต็มลานโบสถ์ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เจ้าสาวสองคนยืนเคียงข้างกัน ชุดแต่งงานสีขาวบริสุทธิ์พลิ้วตามลม เจ้าบ่าวในเครื่องแบบตำรวจยศสูงเดินเข้ามาอย่างมั่นใจ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากแขกในงาน ทำไมเจ้าสาวถึงเป็นฝาแฝด เขาแต่งกับใครกันแน่ สายตาเจ้าบ่าวจับจ้องที่เจ้าสาวคนหนึ่ง แต่เจ้าสาวอีกคนกลับยิ้มแปลก ฮ่าฮ่ารอยยิ้มที่ดูเย็นชาและมีบางอย่างแฝงอยู่ กลิ่นดอกไม้ในโบสถ์หอมฉุนจนชวนเวียนหัว แสงเทียนสั่นไหวเหมือนมีมือใครมากระทบ อากาศเริ่มเย็นผิดปกติทั้งที่ฤดูร้อนเพิ่งเริ่มต้น บาทหลวงเปิดพิธี แต่เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยเหมือนรู้บางอย่าง เจ้าสาวทั้งสองจับมือกันแน่น เจ้าบ่าวเริ่มเหงื่อแตกแม้จะอยู่ในห้องปรับอากาศ เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากข้างหลังโบสถ์ ไม่มีใครหันไปมองทุกคนสนใจพิธี แต่เจ้าสาวคนหนึ่งกระตุกเล็กน้อย เจ้าบ่าวหันมามองเธอทันที เป็นอะไรหรือเปล่า เขาถามเบา ฮ่าฮ่า เธอยิ้มแต่แววตาไม่ตอบสนอง ทันใดนั้น ประตูโบสถ์เปิดออกอย่างแรง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านหลังแถวที่นั่ง หญิงสาวอีกคนในชุดแต่งงาน หน้าซีดเผือด เธอเหมือนเจ้าสาวฝาแฝดคู่นั้น ทุกกระเบียดนิ้ว เธอเป็นใคร เจ้าบ่าวถามเสียงสั่น มือของเขาเริ่มล้วงไปที่ปืนข้างเอว เจ้าสาวทั้งสองหันมามองหญิงคนนั้น แววตาของทั้งคู่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ความตกใจแต่เป็น รอคอย แขกเริ่มลุกหนีอย่างตื่นตระหนก เสียงฝีเท้าดังระงม บาทหลวงหยุดบทสวดกลางคัน แสงไฟในโบสถ์ดับลงกระทันหัน เหลือเพียงแสงจากเทียนเล่มเล็กที่สั่นไหว เจ้าบ่าวยืนตะลึงกลางเงามืด เขาเพิ่งสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เจ้าสาวทั้งสองไม่มีเงาสะท้อนบนพื้น เสียงลมหายใจที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เริ่มดังใกล้เข้ามา จากทั้งสองฝั่งของทางเดินในโบสถ์ กลิ่นกำยานแปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นเน่า เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นในหูของเขา เจ้าบ่าวขยับถอยหลังแต่ขาหนักเหมือนถูกตรึง เจ้าสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า ค่อยๆเอียงคอช้า ฮ่าฮ่า เสียงกระดูกลั่นกรอบอย่างชัดเจน แววตาของเธอเรืองแสงสีแดงในความมืด อีกคนก็เช่นกัน พวกเธอ ไม่ใช่คน เจ้าบ่าวควักปืนขึ้นมา แต่นิ้วของเขาสั่นเกินจะเหนี่ยวไก หญิงสาวคนที่สามยังคงยืนอยู่ตรงประตู เธอพูดขึ้นเสียงเรียบ คุณไม่ควรเรียกวิญญาณมาเพื่อความรัก เจ้าบ่าวเบิกตากว้าง เขาจำได้แล้ว คืนหนึ่งเมื่อห้าปีก่อน เขาเคยล้อเล่นกับกระดานผีถ้วยแก้ว เขาขอ ขอให้ได้รักเธอตลอดไป แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของใครก็ตาม และตอนนี้ วิญญาณที่เขาเรียก กลับมาแล้ว เสียงหัวเราะของหญิงสาวสองคนนั้นทวีความดังขึ้น ก้องสะท้อนในโบสถ์ราวกลับมาจากหลายทิศทาง เจ้าบ่าวหันซ้ายหันขวา แต่ไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว แขกทุกคนหนีออกไปหมด เหลือเพียงเขา บาทหลวง และเจ้าสาวที่ไม่ใช่คน มือของเจ้าสาวคนหนึ่งยื่นออกมา เล็บยาวแหลมค่อยๆ งอกยืด รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอฉีกกว้างจนน่าขนลุก เจ้าบ่าวหันไปหาบาทหลวง แต่ชายชรานั้นกลับยืนแน่นิ่ง ดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากขยับแต่ไร้เสียง หญิงสาวคนที่สามก้าวเข้ามา น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันพยายามเตือนคุณแล้ว เธอยื่นมือไปทางเจ้าบ่าว แต่คุณกลับเลือกผิด เจ้าบ่าวส่ายหน้าช้า ฮ่าฮ่า ผม ผมแค่รักคุณ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว แสงเทียนเล่มสุดท้ายดับลง ทั้งโบสถ์ตกอยู่ในความมืดสนิท ทันใดนั้น เจ้าบ่าวรู้สึกถึงสัมผัสเย็นเฉียบที่ต้นคอ บางอย่างกำลังหายใจรดต้นคอเขา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังอยู่ข้างหู งั้นก็จงอยู่กับความรักนี้ ตลอดไป เสียงหวีดร้องดังก้องออกมาจากโบสถ์ แสงไฟรอบนอกกลับมาอีกครั้ง แต่ภายในกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเจ้าสาว ไม่มีบาทหลวง ไม่มีเจ้าบ่าว เหลือเพียงชุดแต่งงานสองชุด วางพาดอยู่บนแท่นพิธี เปื้อนคราบบางอย่างสีดำสนิท กลิ่นเน่ายังลอยอวนอยู่ในอากาศ และเงาร่างบางร่าง ยังคงยืนอยู่ข้างหน้าต่างของโบสถ์ ยิ้มอย่างสงบ ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืดอีกครั้ง คืนวันนั้นกลายเป็นตำนาน ไม่มีใครกล้ากลับเข้าไปในโบสถ์อีกเลย แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังปฏิเสธการเข้าไปตรวจสอบ ผู้คนเล่าขานว่า ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีเสียงเพลงแต่งงานแผ่วเบาออยออกมาจากในโบสถ์ บางคืนมีแสงเทียนริบหรี่ในหน้าต่าง เงาสองร่างในชุดเจ้าสาว ยืนเคียงข้างชายในเครื่องแบบ ก่อนจะหายวับไปในความมืด แม่บ้านในหมู่บ้านใกล้เคียง บอกว่าเคยได้ยินเสียงกระซิบหลังบ้าน เสียงหญิงสาวถามซ้ำ ฮ่าฮ่า คุณยังรักฉันอยู่ไหม แต่เมื่อหันกลับไปดู กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น นักข่าวหลายคนพยายามทำสารคดี แต่กล้องกลับดับทันทีที่เข้าใกล้ประตูโบสถ์ เสียงในไมโครโฟนแปลกประหลาดเหมือนมีใครกระซิบข้างหู บางคนที่เคยเข้ามาใกล้พื้นที่นั้น กลับกลายเป็นคนเงียบขรึม เหมือนสูญเสียบางอย่างในจิตใจไปตลอดกาล จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัด ในมือของเขามีแฟ้มเอกสารหนา เขาคืออดีตเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าว เขาเชื่อว่าเพื่อนของเขายังมีชีวิตอยู่ และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นผลจากบางอย่างที่ทั้งสองเคยทำร่วมกันในอดีต เขาเปิดแฟ้มออก ข้างในมีภาพถ่ายเก่า กระดาษที่เต็มไปด้วยตัวอักษรแปลกประหลาด และรูปถ่ายหนึ่งที่สะดุดตา ภาพของเจ้าบ่าวและหญิงสาวคนหนึ่ง ในวันที่ถ่ายภาพ เธอควรตายไปแล้วเกือบห้าปี เขาตัดสินใจเดินเข้าไปในโบสถ์ แม้ทุกคนจะห้าม แม้เสียงลมจะเริ่มหวีดร้องดังขึ้น เพราะเขารู้ว่าคำสาปที่แท้จริง ยังไม่จบแค่นั้น ประตูโบสถ์เก่าเปิดออกช้า ฮ่าฮ่า เสียงบานพับเก่าดังเอียด กลิ่นฝุ่นเก่าและกลิ่นอับชื้นพุ่งเข้าจมูกทันที ชายคนนั้นหยุดยืนกลางทางเข้า ใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง มือของเขากำแฟ้มเอกสารแน่น ในแฟ้มมีบางอย่างที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง ภายในโบสถ์เงียบสนิท แม้แต่เสียงลมก็หายไป เหมือนโลกภายนอกถูกตัดขาด แท่นพิธียังอยู่ที่เดิม ชุดเจ้าสาวยังวางพาดไว้เหมือนวันนั้น แต่ตอนนี้มีคราบเลือดจางๆเพิ่มขึ้นตรงปลายชายผ้า เขาค่อยๆเดินไปด้านหน้า ทุกย่างก้าวเหมือนย่ำอยู่บนผืนพรมที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น จากมุมมืดของโบสถ์ เขาหยุด หันไปทางเสียงนั้น ไม่มีใคร แต่แล้ว เทียนที่ไม่มีใครจุด ก็สว่างขึ้นทีละเล่ม แสงส้มอ่อนส่องให้เห็นบางสิ่ง บนผนังด้านหลังแท่นพิธี เป็นภาพวาดเลือด วาดด้วยมือเปล่า เป็นสัญลักษณ์เวทมนต์ เขารู้จักมันดี เพราะเขาเองก็เคยวาดมันเมื่อห้าปีก่อน เขาและเจ้าบ่าว เคยเล่นกับสิ่งที่ไม่ควรเล่น เวทมนต์เรียกวิญญาณ ด้วยความสนุก และความรัก เขาค่อยๆหยิบกระดาษในแฟ้มออก กระดาษที่มีบทปลดคำสาป ต้องพูดมันต่อหน้าแท่นพิธี ในเวลาที่แสงเทียนยังคงสว่าง แต่ก่อนเขาจะเริ่ม เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นตรงหลังแท่น เสียงผู้หญิง โหยหวนและเต็มไปด้วยความแค้น เงาดำสองร่างปรากฏตรงผนัง เจ้าสาวฝาแฝดค่อยๆเดินออกมาจากความมืด ใบหน้าไร้ชีวิต แต่ดวงตาเต็มไปด้วยไฟโกรธแค้น พวกเธอเดินเข้ามาใกล้ ชายคนนั้นเริ่มท่องบทในมือ เสียงของเขาสั่น แต่ยังคงมั่นคง เทียนเริ่มสั่นไหว แสงเริ่มกระพริบ พลังบางอย่างในอากาศเริ่มต้านบทสวด เจ้าสาวคนหนึ่งกรีดร้อง อีกคนพุ่งเข้ามาหาเขา เงาสีดำพุ่งเข้าปะทะร่างเขาเต็มแรงแต่เขายังท่องบทนั้นต่อแม้เลือดไหลจากมุมปากแม้สายตาเริ่มพร่าเลือนแล้วทันใดนั้นแสงเทียนทั้งหมดก็ดับลงในพริบตาความมืดกลืนกินทุกอย่างไม่มีแม้แต่แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างโบสถ์เสียงทุกเสียงเงียบลงแม้แต่ลมหายใจก็หายไปชายคนนั้นทรุดลงกับพื้นมือยังคงกำกระดาษไว้แน่นหัวใจเต้นช้าลงแต่จิตใจยังจดจ่อกับคำสุดท้ายของบทปลดคำสาปทันใดนั้นแสงเรืองสีขาวสว่างวาบขึ้นกลางห้องเหมือนแสงจากโลกอีกใบพุ่งออกมาจากกระดาษในมือของเขาเสียงกรีดร้องของเจ้าสาวทั้งสองดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดพวกเธอเริ่มล้มลงร่างกายบิดเบี้ยวเส้นผมปลิวว่อนราวกับต้องลมแรงชายคนนั้นกัดฟันเปล่งคำสุดท้ายของบทสวดเสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วโบสถ์คลื่นแรงสั่นสะเทือนพื้นอย่างรุนแรงรูปภาพบนผนังแตกกระจายสัญลักษณ์เวทมนต์เริ่มลุกไหม้เองพลังบางอย่างในอากาศเริ่มสลายเจ้าสาวคนหนึ่งคลานเข้ามาดวงตาเต็มไปด้วยความเวทนาน้ำตาสีดำไหลอาบแก้มเธอขอโทษเธอกระซิบเบาฮ่าฮ่าก่อนที่ร่างของเธอจะสลายไปเป็นเถ้าควันสีเงินลอยขึ้นไปสู่เพดานโบสถ์ตามด้วยอีกคนที่เฝ้ามองเงียบฮ่าฮ่าความเงียบกลับคืนมาอีกครั้งแสงเรืองจางลงช้าฮ่าฮ่ากลิ่นเน่าเหม็นหายไปแทนที่ด้วยกลิ่นดอกไม้จางๆเหมือนวันแต่งงานชายคนนั้นนั่งนิ่งอยู่กลางโบสถ์หัวใจเต้นช้าแต่มั่นคงแสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มลอดผ่านหน้าต่างเขาลุกขึ้นช้าฮ่าฮ่าหันไปมองแท่นพิธีตรงนั้นเจ้าบ่าวยืนอยู่ในเครื่องแบบเดิมสีหน้าสงบยิ้มบางฮ่าฮ่าขอบใจเสียงนั้นเบาและแผ่วก่อนร่างของเขาจะจางหายไปกับแสงแดดที่พุ่งเข้ามาภาพสุดท้ายที่เหลืออยู่คือรูปถ่ายเก่าในมือของชายคนนั้นรูปที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยเจ้าสาวในภาพไม่มีอีกแล้วสองคนเหลือเพียงหนึ่งและเจ้าบ่าวยืนจับมือเธออยู่ในรอยยิ้มที่สงบที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตชายคนนั้นจ้องมองรูปถ่ายในมือหัวใจเหมือนถูกปลดปล่อยจากพันธนาการความรู้สึกหนักอึ้งที่แบกมานานค่อยๆสลายไปกับแสงเช้าอ่อนฮ่าฮ่าเขาเดินออกจากโบสถ์เท้าเหยียบพื้นดินเบากว่าเดิมลมเช้าที่พัดมาช่างบริสุทธิ์ต่างจากคืนก่อนราวคนละโลกรอบโบสถ์เงียบสงบไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงผู้คนเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งเขาเหลือบมองกลับไปอีกครั้งโบสถ์หลังเก่าที่เคยเต็มไปด้วยคำสาปตอนนี้กลับดูเงียบงามประตูปิดสนิทราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเขาเดินกลับไปยังรถเปิดประตูนั่งลงแต่ก่อนจะสตาร์ทรถเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้าง ฮ่าฮ่าเขาหันไปมอง เบาะข้างคนขับว่างเปล่าแต่รู้สึกอุ่นๆอย่างประหลาดเหมือนมีใครนั่งอยู่ตรงนั้นกระจกมองหลังสะท้อนเงาบาง ฮ่าฮ่าหญิงสาวคนหนึ่ง ยิ้มให้เขาผ่านเงาสะท้อนแววตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยความขอบคุณเขาหายใจลึกพยักหน้าเบาฮ่าฮ่าเหมือนตอบรับคำบางคำที่ไม่มีเสียง แล้วเขาก็ขับออกจากที่นั่นปล่อยให้โบสถ์หลังเก่าเรื่องราวของเจ้าสาวฝาแฝดและคำสาปอันยาวนานกลายเป็นเพียงเงาในอดีตแต่อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน มีเด็กหญิงคนหนึ่ง กำลังวาดภาพด้วยดินสอสีภาพของโบสถ์ชายในชุดตำรวจและหญิงสาวในชุดเจ้าสาวคนเดียวเธอไม่เคยเห็นมันมาก่อนแต่เธอบอกแม่ว่าเมื่อคืนมีคนในฝันมาสอนให้วาดมันเองแม่ของเด็กหญิงชะงักมือที่กำลังพับผ้าหยุดนิ่งกลางอากาศเธอเดินเข้ามาช้าฮ่าฮ่านั่งลงข้างลูกสาวจ้องมองภาพวาดอย่างตั้งใจ เส้นดินสอในกระดาษคมชัดเกินฝีมือของเด็กห้าขวบรายละเอียดของโบสถ์นั้นตรงกับสถานที่ต้องคำสาปทุกอย่างแม่ถามเสียงเบาลูกฝันเห็นใครหรือจะเด็กหญิงยิ้มชี้ไปที่หญิงสาวในภาพพี่ผู้หญิงชุดสวยเธอมายืนอยู่ปลายเตียงหนูเธอบอกว่าให้วาดรูปนี้ไว้ไม่งั้นคนจะลืมเธอแม่รู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ ดวงตาเธอสั่นไหว เธอจำได้ว่าโบสถ์ในรูปอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนักและเธอเคยสูญเสียพี่สาวที่นั่นเมื่อหลายปีก่อน ในอ้อมอกของเธอลูกสาวนั่งวาดต่ออย่างสงบแต่ดวงตาเป็นประกายเหมือนมีใครอีกคนกำลังมองผ่านเธออยู่เวลาผ่านไปอย่างเงียบงันในห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยแสงแดดแสงอุ่นนั้นทอดผ่านภาพวาดสะท้อนบางอย่างที่สายตาไม่อาจมองเห็นข้างนอกบ้าน ลมยามสายพัดใบไม้ปลิวไหว และที่หน้าต่างชั้นบนสุดร่างเงาบาง ฮ่าฮ่าในชุดเจ้าสาวยังคงยืนมองเด็กหญิงวาดภาพด้วยแววตาที่สงบและเป็นอิสระแล้วจากคำสาปทั้งปวง เงาร่างในชุดเจ้าสาวค่อยๆถอยห่างจากหน้าต่างแสงแดดยามสายสาดผ่านตัวเธอโปร่งใสราวหมอกเธอหันหลังกลับสายตาละจากโลกใบนี้อย่างอ่อนโยนเสียงนกร้องเริ่มดังขึ้นเหมือนธรรมชาติต้อนรับการจากลาอย่างสงบเธอเดินไปตามทางเดินแสง ที่ทอดยาวเหมือนสะพานแห่งแสงสวรรค์ในมือนั้นเธอกำรูปถ่ายใบเก่าที่ภาพภายในกำลังค่อยๆเลือนจางเหมือนทุกความทรงจำกำลังถูกปลดปล่อยเบื้องหน้าคือประตูไม้บานหนึ่ง ล้อมด้วยแสงสีทองนุ่มนวลประตูแห่งการไปสู่ที่ใหม่ที่ไม่มีพันธนาการ ไม่มีคำสาปและไม่มีความแค้นก่อนจะก้าวผ่านไป เธอหันกลับมามองโลกอีกครั้ง มองเด็กหญิงที่เธอฝากความทรงจำไว้ และชายผู้ปลดปล่อยเธอจากห้วงเวท รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นที่มุมปาก เป็นรอยยิ้มแท้จริงครั้งแรกในรอบหลายปี ไม่มีอีกแล้วความโศกเศร้า ไม่มีอีกแล้วเสียงร้องในความมืด เธอก้าวข้ามประตูไป ร่างนั้นจางหายไปในแสง เหลือเพียงกลีบดอกไม้สีขาวที่ลอยวนอยู่กลางอากาศ แล้วร่วงลงสู่พื้นเบาๆเหมือนคำอำลาเงียบงัน ณ บ้านหลังเดิม เด็กหญิงหยุดวาดภาพ เธอเงยหน้าขึ้น ยิ้มอย่างอุ่นใจ ราวกับได้รับคำตอบที่ไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เธอพูดเบา ฮ่าฮ่า เหมือนกระซิบกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน หนูจะจำไว้นะคะ พี่เจ้าสาว แม่ของเด็กหญิงได้ยินประโยคนั้น แม้จะเบาราวสายลม แต่กลับสะเทือนลึกถึงขั้วหัวใจ เธอวางมือลงบนไหล่ลูกเบา ฮ่าฮ่า พยายามกลั้นน้ำตาที่เอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกบางอย่าง อุ่นวาบในอก ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความสงบที่เธอไม่เคยสัมผัสมานาน เธอกอดลูกไว้แน่น พลางหลับตา ในห้วงความทรงจำ ใบหน้าของพี่สาวผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน ภาพหญิงสาวในชุดเจ้าสาว ผู้จากไปอย่างไม่มีใครเข้าใจ ผู้ที่เคยเป็นทั้งเพื่อนทั้งครอบครัว และส่วนหนึ่งในใจที่เธอไม่เคยลืม แต่ตอนนี้ บางสิ่งเปลี่ยนไป คำสาปสิ้นสุดแล้ว เสียงกระซิบในยามค่ำคืนหายไป เงาในกระจกไม่มีอีกต่อไป รูปถ่ายที่เคยเปลี่ยนแปลง กลับคืนสู่ภาพเดิมอย่างสมบูรณ์ เธอรู้ดี พี่สาวของเธอได้ไปสู่ที่ที่ดีกว่า ด้วยแรงศรัทธา และความรักที่ยังคงเชื่อมโยงแม้ข้ามความตาย ข้างนอกบ้าน สายลมอ่อนพัดพาเสียงหัวเราะของเด็ก ฮ่าฮ่า ในหมู่บ้านที่เงียบเหงา กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โบสถ์หลังเก่า ถูกทาสีใหม่ ไม่มีคราบเลือด ไม่มีความมืด แสงเทียนภายในสว่างไสวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่มีเวทมนต์ มีเพียงคำอธิษฐานเพื่อความรักที่แท้จริง และเรื่องราวของเจ้าสาวฝาแฝด ตำรวจผู้ทำผิดเพราะความรัก ชายผู้ชดใช้ด้วยหัวใจ กลายเป็นตำนานบทหนึ่ง ที่ถูกเล่าขานอย่างอ่อนโยน ในภาพวาดของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่สืบทอดเรื่องราวไว้ ด้วยมือเล็กๆและหัวใจบริสุทธิ์ ภาพวาดของเด็กหญิง ถูกรวบรวมไว้ในสมุดเล่มหนึ่ง กระดาษแต่ละแผ่นเต็มไปด้วยสีสัน ทว่าในความสดใสนั้น ซ่อนร่องรอยบางอย่างที่เกินกว่าจินตนาการของเด็ก เธอวาดโบสถ์ในมุมต่าง ฮ่าฮ่า วาดเจ้าสาวที่ยืนยิ้มกลางแสงเทียน วาดตำรวจในเครื่องแบบ ดวงตาเศร้าแต่สงบ บางภาพมีสัญลักษณ์ลึกลับ คล้ายรอยเวทมนต์โบราณ แม้เธอจะไม่รู้ความหมาย แต่กลับวาดได้เหมือนเคยเห็นมาก่อน สมุดเล่มนั้นเริ่มถูกพูดถึงในหมู่ครู เพื่อนๆที่โรงเรียนต่างตื่นเต้นกับภาพของเธอ บางคนบอกว่าเหมือนภาพมีชีวิต บางคนฝันถึงสถานที่เดียวกับที่เธอวาด ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย จนถึงหูของนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ชายชราอายุ เจ็ดสิบ ปี ผู้เคยบันทึกคดีลึกลับของงานวิวาห์สะเทือนวงการ เมื่อหลายปีก่อน เมื่อเขาได้เห็นสมุดภาพเล่มนั้น มือของเขาสั่น เพราะหลายภาพตรงกับสิ่งที่ไม่มีใครเคยเปิดเผย ข้อมูลที่เคยถูกเก็บเป็นความลับ กลับปรากฏในภาพของเด็กหญิง เขาเดินทางมาพบแม่ของเด็ก พร้อมเอกสารเก่าและภาพถ่ายที่ซีดจาง ทั้งสองพูดคุยกันอย่างเงียบๆในห้องนั่งเล่น ขณะที่เด็กหญิงยังคงวาดภาพใหม่ในห้องของเธอ เด็กหญิงคนนี้อาจไม่ใช่แค่พยานของเรื่องราว เธออาจเป็นสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างอดีตและปัจจุบัน และเรื่องราวของความรัก คำสาป ความเสียสละ และการให้อภัย จะไม่สูญหายไปกับกาลเวลา แต่จะถูกถ่ายทอด ผ่านมือของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่เกิดมาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวนี้แก่โลกอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป สมุดภาพของเด็กหญิงกลายเป็นนิทรรศการเล็ก ฮ่าฮ่า ที่จัดขึ้นในห้องสมุดกลางของเมือง มีผู้คนมากมายมาเยี่ยมชม บางคนยิ้ม บางคนเงียบ บางคนหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้สาเหตุ ในมุมหนึ่งของนิทรรศการ มีโต๊ะไม้เล็ก ฮ่าฮ่า บนโต๊ะมีกรอบรูปเก่า ภาพของเจ้าบ่าวในเครื่องแบบ ยืนคู่หญิงสาวในชุดเจ้าสาวสีขาว ด้านหลังเขียนด้วยลายมือจาง ฮ่าฮ่า รักแท้ ไม่มีวันหายไป แม้เวลาจะเปลี่ยน แม้ร่างจะจาง แต่ใจยังคงอยู่ เด็กหญิงยืนเงียบๆข้างกรอบรูป เธอยกมือไหว้อย่างอ่อนโยน แม้เธอจะยังเล็ก แต่ดวงตาคู่นั้นเปี่ยมด้วยความเข้าใจเกินวัย แม่ของเธอยืนอยู่ไม่ไกล เธอมองลูกด้วยหัวใจที่สงบ รู้ว่าเรื่องราวที่เคยถูกปิดตาย ตอนนี้ได้ถูกเปิดเผยอย่างงดงาม ผู้คนเดินผ่านไป ทิ้งดอกไม้ ทิ้งคำอธิษฐาน บางคนเขียนโน้ตไว้บนกระดานความทรงจำ บางข้อความเพียงสั้นๆแต่ลึกซึ้ง ขอให้พวกคุณพบกันอีกในที่ที่ไม่มีความเจ็บปวด เรื่องราวนี้จะอยู่ในใจเราเสมอ ขอบคุณที่รักกัน แม้ต้องข้ามความตาย แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านกระจกสี ทอประกายอุ่นสวยพาดผ่านภาพวาด ราวกับพรจากใครบางคน ที่เฝ้ามองอยู่จากที่ไกลโพ้น เรื่องราวของเจ้าสาวแฝด นายตำรวจผู้ล่วงผิด และชายผู้ชดใช้ด้วยหัวใจ จบลงแล้วในโลกนี้ แต่ยังดำรงอยู่ในความทรงจำ ในเสียงกระซิบของลม ในแสงเทียนที่ไม่เคยดับ และในหัวใจของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่เกิดมาเพื่อเล่าความจริง อย่างงดงาม และนิรันดร์